Apple ได้เปลี่ยนชื่อ Apple TV เป็น Apple TV โดย Eddy Cue อธิบายเหตุผลในการเปลี่ยนแปลงนี้ และยืนยันว่าจะไม่ก่อให้เกิดความสับสนในผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ของ Apple Eddy Cue เผยในรายการ Podcast The Town พร้อมอธิบายว่าทำไม Apple ถึงตัดสินใจตัดคำว่า plus ออกไปจาก Apple TV ให้เหลือแค่ Apple TV Cue เผยว่า Plus ที่ใช้ในบริการอื่น ๆ เช่นใน Cloud News จะเป็นตัวที่แยกแยะว่าเป็นบริการที่มีทั้งแบบฟรีและแบบจ่ายเงินแต่หลายคนเรียก Apple TV ว่า Apple TV และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเรียกชื่อนี้อย่างเป็นทางการ Cue อธิบายว่า Apple ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า Plus ใน Apple TV อีกต่อไป เพราะ Apple TV Apple TV เดิม ถูกจดจำในฐานะบริการสมัครสมาชิกแบบจ่ายเงินอยู่แล้ว การตัดคำว่า plus ออกก็ทำให้เหมือนกับที่ผู้คนเรียกแค่ว่า Apple TV อีกหนึ่งคำถามที่ต้องตามมาอย่างแน่นอนก็คือคำว่า Apple TV ที่ถูกใช้ทั้งตัวเครื่องที่เป็นอุปกรณ์และบริการสตรีมวิดีโอจะทำให้ผู้คนสับสนหรือไม่ Cue ตอบว่าไม่น่าเป็นปัญหาเพราะอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นั้นมีชื่อว่า Apple TV 4K ส่วนแอป Apple TV ที่เป็นแอปก็ถูกใช้ในอุปกรณ์ของแบรนด์อื่นด้วย Smart TV Android จึงไม่น่ามีปัญหา Apple เปลี่ยนชื่อเรียกบริการ Apple TV เป็น Apple TV ใน iOS 26.1 Beta 3 ทำให้ชื่อ Apple TV ถูกใช้ถึง 3 อย่างได้แก่ Apple TV 4K ตัวเครื่องฮาร์ดแวร์ Apple TV Application Apple TV บริการสตรีมวิดีโอ Apple เริ่มเปลี่ยนชื่อเรียก Apple TV มาเป็น Apple TV หลายจุดแล้ว และคาดว่าจะใช้อย่างเป็นทางการตอนที่ปล่อยอัปเดต iOS 26.1 tvOS 26.1 และอื่นๆ